เป็นทางเดินฮะทางเดินปู ด้วยกระเบื้องไว้ ต้นโมต้นไม้ก็ยังสมบูรณ์ดีฮะ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก นี่ก็เป็น ที่กางเต็นท์ <coughs> ห้องน้ำ ห้องน้ำพอใช้ฮะห้องอาบน้ำมีพร้อม มีห้อง สำหรับผู้พิการด้วยครับ มีร้านค้าสวัสดิการ โอ้ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆดิ นู่นที่ทำการอยู่ ด้านหน้า ที่ทำการเมื่อคืนเรานอนอยู่ตรงนี้ มีต้นไม้ใหญ่ตกอีต้นนี้มันใหญ่เกินนะกลัวล้มลงมาเมื่อคืนไม่รู้ ลมแรงๆไม่รู้ล้มไหม แล้วก็มานี่ฮะ มากับคันนี้แหละฮะ สัมภาระเพียบ เห็นหนอนใครบ้างหนอนหนอนหนอนใครบ้าง
ไหนสองคนนี่ไง แล้วไม่แต่งตัวอีกเหรอ
โอ้ยอย่างเร็วแป๊บเดียว
นี่ฉันเสียบไปได้นะ ยู เอส บี แล้ว
ไปเสียมันจะออกอะไรต้องเปลี่ยนกุญแจต้องเป็นติดต้อง
ก็เดี๋ยวเวลารถวิ่งไง
อ๋อ เกียมนะฮะนี่สทเราเกียมแล้วเกียมแล้ว
เก็บของครับ
ฮะ
เก็บของครับ
เกียมแล้วเกียมที่ไว้ใส่ทุเรียนบ้างไหม
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
เออ ยังไงก็ทุเรียนไปฝากเพื่อเพื่อสท
มัด มันต้อง ฝากหมดเลยทุกคนนะครับ
อ๋อสท
เซเว่นติ๊กก็ฝากนะครับแล้วก็เลขาขาว
อ๋อ ห้าร้อยลูกพอไหม
สักสามร้อยพอไหม
สามลูก <laughs> คนละคนละเม็ด
มาสองพัน
อ๋อ
รอเลยเดี๋ยวเอาไปฝาก
ประมาณประมาณอ่าโอเคโอเค นู่นนะ รถคุณช้างคุณอีท
ไปถ่ายรูปแฝดผมหน่อย
ไปเถอะเดี๋ยวถ่ายแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วค่อยไป
ไม่เอาดิถ่ายเสร็จแล้วเสร็จแล้วจะถ่ายทำไมอ่ะ
นี่ โอ้โหนี่เมื่อคืนนี้กลางนอนอยู่นี่สามสี่หลังสามหลังสี่หลัง อะ นอนเมื่อคืนก็นอนคนละหลังเลยครับ ตัวเล็ก นอนคนละหลังเลยเมื่อคืน
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ แต่งตัวเรียบร้อย
พี่ถามว่าอะไรไซส์อะไร
เรียบร้อยแล้ว
เช็ดเช็ด
แล้วส้มไซส์อะไร ไม่รู้แต่พี่รู้พี่เห็น ไซส์ M เขาตอนเขาหน้านึกว่ามีนะ หืม
เปิดนมให้ลุงม้าดูหน่อย นมนมอ่ะนมอ่ะ ช่วยแม่ไม่ต้องมาช่วยแม่ช่วยอะไรไม่ต้องมา
มีนมป่าวะ เฮ้ยมีนมไม่ว่ามึงต้องเปิดไอ้ไอ้เจียวดูหน่อยมันมีเจียวป่ะกูกลัวจะเป็นตุ๊ด
มีเปล่า
มีเปล่า
เอามี
ไหนมีต้องเปิดให้ดูหน่อย
ไม่ได้เหรอ
ไม่เปิดของห่วง
เฮ้ยกูไม่หาลุงว่าไม่มี
ต้องมีรหัสผ่าน
ลุงว่าไม่มีแน่เลย
ต้องมีรหัสผ่าน
ต้องมีรหัสผ่านโอ้โหร้ายจริงๆเว้ย
ต้องมีรหัสผ่าน
โอ้โห มันต้องมีรหัสผ่านเว้ยนั่นเว้ย ร้ายจริงๆ อ้าวเก็บที่นอน
ไม่เดี๋ยวมันพูดนะคะ
อืม
ในป่ามันไม่มีน้ำแข็งลูก
อากาศ
พาแม่มาดิปลูกร่ม
สถานที่ สวยยังมีป่าทึบ น่ามานอนนะที่ฟ้างกลางคืนมีไฟให้มีไฟตามให้ รอบๆ เดินไม่ไม่ไกลฮะจอดรถจอดก็ลงเต็นท์ได้เลย ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆตรงนู้นก็เป็นบ้านพัก บ้านพักของ พวกอุทยาน
ผ้าเปียกพี่ใส่ไม่ได้ ไหนของพี่อะ
ไปแล้วครับตอนนี้ไปแล้ว แต่งตัวก่อน